เรื่องเล่าหลอน สยองขวัญ
เรื่องเล่ากล่องไม้มือสอง เดิมผมเป็นคนชอบซื้อสินค้ามือสองอยู่แล้ว ผมชอบไปเดินตลาดนัดคลองถมเป็นประจำ หรือสถานที่ที่เขาขายสินค้ามือสอง ถ้าผมมีโอกาส ผมก็จะเข้าไปหาดู ถ้าหากว่าเจอของอะไรแปลกๆใหม่ๆที่ผมไม่เคยเจอ ผมก็จะซื้อกลับมาบ้าน เอามาไว้ประดับที่บ้านบ้าง หรือว่าเอามาไว้เป็นอะไหล่ในการประกอบสิ่งของต่างๆของผมที่ผมสร้างขึ้นมาในการขายสินค้ามือสองออนไลน์ ในการซื้อสินค้ามือสอง เราจะต้องไปเลือกซื้อสินค้าด้วยตนเอง ถ้าหากว่าเจอสินค้าที่เรามองว่าอาจจะสร้างมูลค่าให้กับตัวเราได้ ในการที่เราประดิษฐ์หรือว่านำสินค้าอย่างขึ้นมาทำใหม่ เพื่อนำมาออกขายตามออนไลน์ ซึ่งผมก็ได้ทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ผมได้ไปเจอกล่องไม้ขนาดไม่ใหญ่มาก น่าจะเท่ากับขนาดของกล่องไม้ขีดไฟที่ตามสมัยก่อนเขาขายกันกล่องละบาทตามร้านค้าขายของชำทั่วไป ลักษณะของกล่องไม้เป็นกล่องไม้สีน้ำตาลดำ ผมมองดู แล้วก็ได้ประเมินอายุน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ปีแน่นอน เพราะผมดูรอยต่อของชิ้นงาน ลักษณะของรอยต่อที่ไม่ได้ใช้กาวหรือตะปูหรือลูกแม็กซึ่งใช้อยู่ในปัจจุบันในสินค้าที่เป็นประเภทใหม่ๆอย่างที่ขายอยู่ในทุกวันนี้ แต่เป็นการประกบชิ้นงานเข้าหากันด้วยวิธีการใช้ยางไม้จากต้นไม้ในสมัยก่อน ผู้คนนิยมนำมาใช้แทนกาวในการติดตามเรือพายในสมัยก่อน หรือว่าตามตะกร้าซึ่งคนสมัยก่อนเขาใช้กัน ผมดูจากยางไม้ที่ใช้ในการประกบแล้ว มีลักษณะที่เป็นยางไม้ที่แข็งและแห้ง และมีรอยแตกร้าวบ้าง ลักษณะของกล่องไม้ สามารถดันให้เปิดออกได้จากทั้งสองข้าง เหมือนกับกล่องไม้ขีดไฟเลย ซึ่งข้างในไม่มีอะไรอยู่ มีแค่เป็นช่องเล็กๆ ซึ่งผมคาดว่าคนสมัยก่อนน่าจะเอาไว้เก็บเชื้อเพลิง หรือว่าบุหรี่ยาเส้น หรือว่ากัญชา หรือพวกผงฝิ่นต่างๆ แต่ผมดูแล้วงานค่อนข้างที่จะประณีตสวยงามเลยทีเดียว ผมจึงถามกับพ่อค้าว่ากล่องใบนี้น้าขายเท่าไหร่ พ่อค้าก็มองหน้าผม แล้วก็หยิบกล่องขึ้นมาดู แล้วก็บอกกับผมว่าถ้าชอบนะน้าให้แบบราคาเป็นกันเองเลย ไม่ต้องต่อ ไม่ต้องเพิ่ม สิบเก้าบาทขาดตัว ซึ่งผมได้ยินเช่นนั้นผมก็ตกใจ ที่น้าแกบอกว่าไม่ต้องต่อไม่ต้องเพิ่มมันยังไงกันอยู่นะแต่ผมก็แอบดีใจอยู่บ้างผมคิดในใจว่ากล่องไม้นี้น่าจะมีราคาไม่ต่ำกว่าห้าสิบบาทแน่นอนดีไม่ดีอาจจะถึงหนึ่งร้อยบาทเลยก็ได้แต่ผมก็แอบแปลกใจอยู่ตรงจุดหนึ่งว่าทำไม พ่อค้าต้องบอกว่าสิบเก้าบาททำไมแกไม่บอกว่ายี่สิบบาทไปเลยบาทหนึ่งแกก็ต้องทอนเงินกลับคืนมาให้ผม ผมก็เลยจ่ายแบงค์ยี่สิบให้แกไปแกจึงได้ทอนเงินกลับมาให้ผม อีกหนึ่งบาทพอผมกลับมาบ้านซึ่งผมต้องนั่งรถเมล์กว่าจะถึงบ้านของผมก็ปาเข้าไปประมาณสองทุ่มกว่า พอผมมาถึงผมก็ได้ทำการรื้อกล่องไม้ออกเพื่อทำการดูด้วยการแยกกล่องไม้ที่อยู่ข้างในออกดู ถ้าเราดันมาจากฝั่งซ้ายมันก็จะติดอยู่ตรงฝั่งขวา ถ้าเราดันมาจากฝั่งขวามันก็จะติดอยู่ตรงฝั่งซ้าย ผมก็นั่งดูอยู่สักพักผมคิดว่า มันคงไม่สามารถแยกออกจากกันได้ แต่ผมก็สังเกตเห็นว่าจะมีรอยที่อยู่ข้างในเป็นรอยเหมือนรูปครึ่งวงกลมน่าจะเกิดจากการเอายางไม้ มาทำการติดประกบเข้าหากันแล้วมันเกิดหยดใส่ตรงนั้นเลยเป็นลักษณะเป็นรูปครึ่งวงกลมเส้นสีดำแต่ถ้าไม่มองสังเกตให้ดีๆแล้วก็เปิดไฟเพื่อทำการส่องดูข้างในก็จะมองไม่เห็น ผมนั่งพิจารณากล่องไม้นั้นไปสักพัก ผมยังคิดไม่ออกเลยว่าผมจะทำยังไงกับกล่องไม้นี้หรือว่าจะดัดแปลงกล่องไม้นี้เอามาขายทางออนไลน์ได้ยังไง แล้วคนที่ซื้อไปเขาจะซื้อไปทำอะไร ซึ่งขนาดมันก็ไม่ได้ใหญ่มากพอที่จะใส่ของอะไรได้มากมาย แต่ถ้าเป็นการนำไปขายทางออนไลน์ในสภาพตามที่ซื้อมา ผมคิดว่าการสร้างมูลค่า ให้ชิ้นงานคงได้ไม่เยอะ ผมก็เลยคิดว่าพรุ่งนี้ผมจะนำกล่องไม้นี้ไปล้างแล้วเคลือบด้วยน้ำมันสนกับการลงสแลกเพื่อให้กล่องไม้นั้นดูสวยงามยิ่งขึ้นเพื่อให้ขายได้ราคาที่สูงมากกว่าเดิม ซึ่งในห้องนอนของผมเป็นห้องพัดลมไม่มีแอร์มีแต่เตียงและโต๊ะทำงานของผมซึ่งใช้ในการประกอบสินค้ามือสองของผมและก็ขายทางออนไลน์ในที่เดียวกันเลยด้วยความดึกและความเหนื่อยเพลียจากการเดินหาซื้อสินค้ามือสองของผมทั้งวัน ผมเหนื่อยผมจึงได้เผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ มารู้สึกตัวอีกทีเหมือนมีคนมากระตุกตรงเท้าผม สองครั้ง ด้วยความตกใจผมจึงสะดุ้งตื่นขึ้นมา ผมคิดว่าแม่ของผมมาปลุกผมหรือว่าแมวของผมไอ้ดำที่เลี้ยงอยู่มันกระโดดขึ้นมาบนตัวผมแต่ผมมองดูก็ไม่มีผมจึงหันไปมองที่นาฬิกาเวลาประมาณเกือบจะเที่ยงคืนแล้วผมจึงได้เดินไปอาบน้ำและลงไปกินข้าวข้างล่าง โดยปกติแล้วผมจะกินข้าวดึกอยู่แล้ว พอผมกินข้าวเสร็จ ผมก็จะขึ้นมาดูกล่องที่ผมวางไว้บนโต๊ะทำงานของผม ปรากฏว่าผมหากล่องไม้นั้นไม่เจอ ผมจำได้ว่าตอนที่ผมนอน ผมได้วางกล่องไม้ ไว้บนโต๊ะ แล้วก็เดินไปนอนบนที่นอนของผม แต่ผมหายังไงก็หาไม่เจอ ผมก็เลยเดินลงไปถามแม่ ว่าแม่ได้เดินเข้ามาในห้องของผมไหม แล้วได้เอากล่องไม้ของผมไปไหม แม่ของผมมองหน้าผม แล้วก็ตอบกลับมาว่า แม่ยังไม่ได้เดินขึ้นไปบนบ้านเลย เพื่อนลูกเอาไปหรือเปล่า พอผมได้ยินที่แม่บอกผมเช่นนั้น ว่าเพื่อนลูกเอาไปหรือเปล่า ผมตกใจมาก เพราะว่าผมไม่ได้ชวนเพื่อนมานอนที่ห้อง หรือว่ามีเพื่อนคนไหนมานอนที่ห้องกับผม ผมเลยบอกแม่ไปว่า ผมนอนอยู่คนเดียว ผมเพิ่งตื่น ที่ผมกลับมาจากไปหาซื้อของข้างนอกมา แม่ก็ทำสีหน้าตกใจ เลยถามผมว่า อ้าว อยู่คนเดียวข้างบนจริงๆเหรอ เพราะว่าแม่ดูทีวีอยู่ข้างล่าง แม่ได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ข้างบน แม่ก็นึกว่าเป็นเพื่อนของลูกเสียอีกที่คุยกัน ผมบอกแม่ของผมว่าไม่ใช่ ผมอยู่คนเดียว แล้วผมก็นอนเพิ่งตื่นด้วย ผมเผลอหลับไปตั้งแต่ตอนสองทุ่มกว่าแล้ว แม่เลยยืนนิ่งอยู่สักพัก หรือว่าแม่ได้ยินเสียงจากทีวีจากบ้านฝั่งตรงข้ามหรือเปล่า พอพูดกันได้สักพัก แม่ก็เลยถามว่ากล่องไม้อะไร ผมเลยบอกแม่ผมไปว่าเป็นกล่องไม้เล็กๆ เหมือนกล่องไม้ขีดไฟเลย แม่ก็บอกว่าไม่เห็นหรอก จากนั้นผมก็เดินขึ้นไปบนบ้าน กลับเข้าไปในห้องนอน ระหว่างที่ผมเปิดประตู เพื่อที่จะเข้าไปในห้อง ผมรู้สึกว่ามีลมเย็นๆ จากด้านในห้อง พัดสวนตัวผมมาในจังหวะที่ผมเปิดประตูเข้าไป ลมนั้นได้กระแทกเข้าตรงหน้าผมเต็มๆ ผมรู้สึกว่ามันเย็นยังไงไม่รู้ มันไม่ใช่เย็นเหมือนอากาศเย็นอากาศหนาวทั่วไป แต่เป็นการเย็นลมเย็นที่ออกจากห้องช่องฟิตของตู้เย็น ซึ่งห้องนอนของผมไม่มีตู้เย็น และก็ไม่มีแอร์ แล้วก็มีเพียงพัดลมตัวเดียว และผมก็ไม่ได้เปิดไว้ด้วย โดยปกติผมจะเปิดประตูห้องของผมเข้ามา มันก็ไม่เคยมีลมแบบนี้มาก่อน ยิ่งไปกว่านั้นผมตกใจมาก ผมมองไปที่โต๊ะทำงานของผม ผมเห็นกล่องไม้วางอยู่บนโต๊ะ ซึ่งบนโต๊ะทำงานของผมก็มีงานของผมหลายอย่างที่วางอยู่บนโต๊ะ แต่กล่องไม้นั้นก็วางอยู่ตรงที่นั่งตรงหน้าผม อยู่ตรงด้านหน้าโต๊ะเลย ผมว่าจังหวะที่ผมหาอยู่ยังไงก็ต้องเจอ แต่ทำไมผมหาไม่เจอ ตอนนี้ผมรู้สึกหวาดระแวงไปหมด แล้วผมก็หยิบกล่องไม้ขึ้นมาดู พอจะดันจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา เพื่อที่จะเลื่อนดูกล่องไม้ข้างใน ปรากฏว่า เหมือนมันมีอะไรติดอยู่ข้างใน มันเป็นหนืดเนิด เหมือนมีกาวติดอยู่ แต่ก็พอดันออกมาได้ ซึ่งผมมองดูอยู่ข้างใน มันเป็นเหมือนมีคราบดำๆอะไรสักอย่างติดอยู่ ผมจึงเอาไม้จิ้มฟันจิ้มเข้าไปแล้วเอาออกมาดู มันมีลักษณะเป็นเหนียวๆเหมือนกับคราบโอวัลตินที่แห้งผมก็เลยลองเลื่อนกลับเข้าไปตรงจุดเดิมมันก็จะเลื่อนได้อยู่ แต่มันจะหนืดๆหน่อยสิ่งที่แปลกอีกอย่างคือ ห้องของผมมันมีกลิ่นหอมๆซึ่งไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมของห้องผมและห้องของผมก็ไม่ได้ใช้น้ำหอมหรือว่าน้ำยาดับกลิ่นห้องแต่เป็นกลิ่นหอมเหมือนดอกไม้ราตรีจำพวกดอกที่ถูกอากาศเย็นๆแล้วก็ถูกน้ำหมอกในตอนกลางคืนแล้วมันจะส่งกลิ่นหอมออกมา แต่กลิ่นหอมก็ไม่ได้หอมแรงเท่าไหร่ เป็นกลิ่นหอมแบบธรรมดาซึ่งกลิ่นหอมนั้น มันจะมาเป็นช่วงระยะบางครั้งก็หายบางครั้งก็มา บางครั้งก็ได้กลิ่นแรงบางครั้งก็ได้กลิ่นเบาผมก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นที่ผมเปิดหน้าต่างไว้หรือเปล่าลมจึงได้พัดเอากลิ่นหอมของดอกไม้ที่อยู่ข้างนอกเข้ามาข้างในจำพวกดอกกระดังงา หรือพวกดอกตีนเป็ดแต่แถวบ้านผมมันก็ไม่มีเลยแล้วผมก็ไม่เคยได้กลิ่นนี้มาด้วยผมจึงได้เดินไปปิดหน้าต่างผมจึงนั่งทำงานต่อสักพักจนถึงเวลาประมาณตีสามผมง่วงนอนผมก็เลยเดินไปนอนที่เตียงปิดไฟตรงหัวเตียงเสร็จผมกำลังจะดึงผ้าห่มมาคลุมที่หัวปรากฏว่าเหมือนมีคนมานั่งทับผ้าห่ม ทำให้ผมดึงผ้าห่มไม่ขึ้นผมจึงได้เงยหน้าขึ้นมาดู ผมเห็นเป็นเสื้อสีขาวปลิวตามแรงพัดลมที่ผมเปิดไว้พัดมาตกที่ขาของผมมีลักษณะเป็นเหมือนผู้หญิงยืนอยู่ตรงปลายเท้าของผม จังหวะนั้นผมตกใจมากผมก็เลยกระดกตัวขึ้นมานั่งผมมองไปดูอีกทีก็ไม่เห็นแล้ว ผมเลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะสายตาของผมมันโดนแสงแล้วก็ปิดไฟซึ่งความมืดจะทำให้สายตาของเราอาจหักเหทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆอะไรผิดเพี้ยนไปจากนั้นผมจึงได้ทิ้งตัวลงนอนผมจึงได้หลับไปโดยมารู้สึกตัวอีกที ตอนที่ผมได้ยินเสียง เหมือนมีเสียงกระดิ่งแว่วมาตามสายลม ผมจึงได้ลุกขึ้นมานั่งฟัง เพื่อที่จะฟังว่าเสียงกระดิ่งนั้นมาจากไหน และใครเป็นคนสั่นกระดิ่งตอนกลางคืนและตอนเช้าถ้าเขาจะมาขายไอศครีมก็จะต้องมาตอนกลางวัน แต่มันตอนกลางคืนคงไม่มีใครหรอกมาขายไอศครีมตอนกลางคืนผมมองไปที่นาฬิกาเวลาประมาณตีสี่ครึ่งแสดงว่าผมเพิ่งหลับไปประมาณชั่วโมงกว่าเอง ด้วยความง่วงนอนผมก็เลยนอนต่อจังหวะที่ผมทิ้งตัวลงนอนต่อหน้าของผม หันไปทางโต๊ะที่ผมทำงาน ผมเห็นเป็นแสงสีเขียว อยู่บนโต๊ะทำงานของผมลักษณะของแสงเป็นแสงสีเขียวนีออนอ่อนๆมีขนาดเล็กๆขนาดไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ขนาดเท่ากับหัวเทียนรถมอเตอร์ไซค์ผมจึงคิดว่าผมลืมปิดหน้าจอโทรศัพท์มือถือของผมหรือเปล่าหรือว่ามีคนโทรเข้ามาในโทรศัพท์มือถือของผมผมจึงได้ เอื้อมมือเพื่อที่จะไปเปิดสวิตช์ไฟบนหัวเตียงของผมจังหวะที่ผมเอื้อมมือไปแขนของผมได้ไปสัมผัสโดนมือถือซึ่งวางอยู่บนหัวที่นอนของผม ร่วงลงพื้นดังปักผมก็เลยคิดว่า ถ้าไม่ใช่โทรศัพท์ของผมแล้ว แสงมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ผมตกใจมาก ผมจึงลุกขึ้นมานั่ง และมองไปที่โต๊ะทำงานของผม ซึ่งห่างกันอยู่ประมาณ สองเมตร สิ่งที่ผมเห็นคือ เป็นแสงที่ออกมาจากกล่องไม้ ที่ผมเพิ่งซื้อมา แต่มันไม่ใช่แสงไฟเหมือนแสงไฟนีออนทั่วไป แต่เป็นแสงเหมือนแท่งเรือนแสงที่มีการขายตามท้องตลาดทั่วไป ลักษณะของแสงจะเปล่งแสงตลอดเวลาไม่อ่อนและก็ไม่เพิ่มขึ้น ตอนนั้นผมตกใจมาก กล่องธรรมดาไม่น่าจะสามารถเปล่งแสงได้ หรือทำให้เกิดแสงได้ ผมนั่งอึ้งอยู่สักพัก แล้วมีเสียงเหมือนเป็นเสียงสวรรค์ดังขึ้นเลย จากนอกห้องของผม เป็นเสียงที่แม่ของผมไล่ไอ้เจ้าดำแมวของผมที่บ้านที่เลี้ยงไว้อยู่หน้าห้องของผม มันกระโดดขึ้นไปบนหลังตู้เย็น จังหวะนั้นเอง ผมจึงวิ่งออกจากห้องด้วยความรวดเร็ว พอออกจากห้องมาเสร็จแม่ของผมก็ถามว่าเป็นอะไรถึงได้วิ่งออกจากห้องมา ผมจึงบอกแม่ผมไปว่า กล่องไม้ของผมที่ผมเพิ่งซื้อมาที่ผมถามแม่เมื่อตอนเย็นมันสามารถเรือนแสงเองได้ มันมีแสงสีเขียว และผมเพิ่งเจอสิ่งผิดปกติในห้องของผม มาหลายอย่างมากมาย แม่ของผมก็เลยบอกว่าไหนแม่จะเข้าไปดูสิ พอแม่ของผมเปิดประตูเข้ามาดู ปรากฏว่ากล่องไม้นั้นเป็นกล่องไม้ธรรมดาไม่มีแสง และแม่ของผมก็เปิดไฟในห้อง และแม่ของผมก็หยิบกล่องไม้ขึ้นมาดู แม่ของผมก็บอกว่ามันก็เป็นปกติ เป็นกล่องไม้ธรรมดาไม่เห็นจะมีแสงอะไรเหมือนที่ลูกบอกเลย ผมตกใจมาก เมื่อกี้ผมยังเห็นมันมีแสงอยู่เลย ผมจึงได้หยิบกล่องไม้นั้นขึ้นมาจากมือแม่ พอจังหวะที่ผมหยิบกล่องไม้ต่อจากมือแม่ ผมรู้สึกว่ากล่องไม้นั้น เย็น เย็นเหมือนผมหยิบก้อนน้ำแข็งอยู่เลย ผมถือได้อยู่สักพัก ผมก็เลยส่งคืนให้แม่ของผม แม่ของผมก็เลื่อนกล่องไม้ออกดู เปิดดูข้างใน แล้วก็แกก็ทำอะไรไปต่างๆนานาของแก แม่ก็บอกว่ามันก็เป็นปกติไม่เห็นมีอะไรที่ผิดปกติเลย มันสวยดีออก แม่ผมบอกว่าลูกอาจจะทำงานหนัก แล้วก็นอนดึกเป็นประจำ อาจจะเป็นเพราะการพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอก แม่จะลงไปทำกับข้าว ตอนเช้าแล้ว จังหวะนั้นเองผมก็เลยคิดว่า ผมจะเอากล่องไม้นั้นไปทิ้ง แม่จึงพูดขึ้นว่าไม่ต้องทิ้งนะ กล่องไม้นี้ถ้าลูกไม่เอา เดี๋ยวแม่ขอเอง เพราะว่าแม่ชอบ แม่ดูแล้วมันดูทรงคลาสสิกดี ย้อนยุคดี ตั้งแต่วันนั้นมากล่องไม้กล่องนั้นก็อยู่ในมือแม่ของผม และแม่ของผมก็ไม่เคยบอกกับผมว่าเห็นสิ่งไหนผิดปกติ ผมคิดว่ากล่องไม้นั้นเขาคงไม่อยากอยู่กับผม เขาคงจะอยากอยู่กับแม่ของผม เพราะว่าสิ่งที่ผมเห็น และที่สัมผัสได้ และผมมานั่งประมวลผล ทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลย ทั้งกลิ่นน้ำหอม ทั้งเสื้อสีขาวและรูปทรงที่เป็นผู้หญิง ผมจึงคิดว่าเขาน่าจะอยากอยู่กับผู้หญิงมากกว่าอยากอยู่กับผู้ชาย หรือว่ากล่องไม้กล่องนั้นมีความผูกพันอะไรสักอย่างหนึ่งกับแม่ผม